สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีผานหกนะคะ ให้อีกหนึ่งพวงนะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รุ่นนี้เป็นตัว เอส พี นะคะ หรือว่าตัว Special เป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆค่ะ ลูกค้าถามกันมาเยอะมากนะคะ วันนี้ทางร้านหามาให้แบบรถสวยๆ สภาพเดิมพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ ลูกค้าตัวนี้สภาพเครื่องคือใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้คือมาร์กจากของใหม่นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนนะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special ตัวนี้นะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนี่ค่ะ ดูตามสายเลสนะคะ สีทองอยู่เลยนะคะ เป็นของคู่ตัวของรถทั้งหมดนะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนี่ค่ะ ตามหัวน็อตนะคะ เป็นสีทอง แล้วก็นี่ค่ะ เป็นรถไล่เดิมๆ รอยแกะรอยรื้อไม่มีนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่ไม่ได้ลงนาน้ำนะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ สอง ชิ้นก็คือใบมีดดานิน่าและผานหกนะคะ และเป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ เกียร์ Synchro Shuttle ค่ะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานนะคะ มาดูสีสันรอบๆคันกัน สีสันรอบๆคันนะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ กล่องเครื่องมือมีให้ครบนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยรั่วซึม ไม่มีรอยสนิมน้ำนะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special ตัวนี้นะคะ ยางหน้าค่ะ สภาพสวยดอกเต็มนะคะ ใหม่นะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมๆจากโรงงานค่ะ ยางหลังนะคะ ดอกเต็มสภาพสวยเป็นยางดันลอปคู่ตัวนะคะ ลูกค้ากระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ ดูด้านหลังของรถนะคะ แขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดาม มาร์กจากของใหม่อยู่คู่ตัวครบทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ พี ที โอ นะคะ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆนะคะ สภาพสวยมากๆ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ยางดอกเต็มทั้งสี่เส้นนะคะ สภาพสวยเลย นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อได้นะคะ รถสวยสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ทางร้านตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าและผานหกค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ใครสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถก็สามารถโอนมัดจำกันได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจสามารถโทรสอบถามได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน นะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านรับไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยค่ะ